สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน วันนี้จะพามารีวิวแผงโซลาร์เซลล์อะมอฟัส 85 วัตต์ 50 โวลต์ อันนี้เป็นมือสองจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วเราก็มาเริ่มแกะดูของกันได้เลย อันนี้ส่งมาจากสระบุรีนะครับ ในราคา 650 บาท รวมค่าส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูสภาพกันว่า โอเคดีหรือไม่ ด้านหลังก็สภาพสีสวยดีนะครับ เดี๋ยวแกะกระดาษออกมาดูด้านหน้าว่าจะเป็นอย่างไรกัน โอเคนะครับ สภาพด้านหน้าไม่มีรอยแตก สวยครับ แต่มีฝุ่นติดนิดหน่อย นี่ก็เป็นเพจและสเปคด้านหลังแผง เดี๋ยวเราเตรียมไปทดสอบกันครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงตรงครับ แดดกำลังดีเลย ไฟก็ออกประมาณ 39.1 โวลต์ 39 โวลต์นะครับ เราก็มาเริ่มต่อเข้าระบบชาร์จลงแบตได้เลยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ 12.4 โวลต์ ตัวชาร์จตัวนี้สเปคอยู่ที่ 50 โวลต์ 30 แอมป์ครับ เป็นอันใช้ได้ครับ แดดกำลังดีเลย
ก็เป็นงานที่ไม่มีวันหยุด เราอาจจะต่อลมหายใจ
โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ